สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 วันพระในเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 มีทั้งหมด 6 วันดังต่อไปนี้ค่ะ 1. วันอังคารที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 หลัง ปีเถาะ และวันนี้ยังตรงกับวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาด้วยค่ะ 2. วันพุธที่ 2 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 แรม 1 ค่ำ เดือน 8 หลัง ปีเถาะ และวันนี้ยังตรงกับวันเข้าพรรษาด้วยค่ะ 3. วันพุธที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 แรม 8 ค่ำ เดือน 8 หลัง ปีเถาะ 4. วันพุธที่ 16 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 แรม 15 ค่ำ เดือน 8 หลัง ปีเถาะ 5. วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะ และวันพระวันสุดท้ายในเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 คือวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะ และทั้งหมดนี้คือวันพระในเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 คติธรรมวันพระนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์เป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตนเอง เหมือนที่มีพุทธศาสนสุภาษิตว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามการกระทำ เราทำอย่างไรชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้น ดังหนึ่งคนก่อกำแพง ยิ่งก่อก็ยิ่งขึ้นสู่ที่สูงตามกำแพง คนขุดบ่อน้ำ ยิ่งขุดก็ยิ่งต่ำลงไปอยู่ในบ่อ กล่าวให้สั้นที่สุด ชีวิตของเราเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับการกระทำทางกาย วาจา และใจของเรานั่นเอง เราเลวต่อให้ปลูกไม้มงคลแก้เคล็ด ชีวิตก็คงไม่ดีขึ้น และหากเราดี ต่อให้ไม่มีไม้มงคลอยู่ในบ้านสักต้น อะไรๆในชีวิตก็ต้องดีวันยังค่ำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว คติธรรมธรรมทานโดยพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ